ฮัลโหล โอ้ ทำอะไรกัน
สวัสดีครับ
อื
ก็ต้องล็อกคิว
โอ้
มีอยู่
ไหน มีอะไรจะโชว์
มีเยอะแยะเลย
ไวน์เนี่ยกำลังว่าจะเปิดเนี่ย
เหรอ
ไม่กล้าเปิดหรอก
ไม่กล้าเปิด โอ้ย มันต้องใช้อะไรเปิดเนี่ย มีมีดหรือยังเนี่ย มีดในการงัดฝามีหรือยัง
เดี๋ยวทุกคนจะต้องนั่งเรียงกันนะ
ต้องนั่งเรียงกันอีก
ครับ โอเค
นั่งเรียงกัน
Number one. Kom.
เออ เออ โอเค เดี๋ยวรอดูสิ
Everybody, yeah, yeah, yeah.
อันนั้นกี่อัน ไหนแม่นอนอ่ะ
ครับ ว่ากันว่า มีสิ่งของที่มาจากประเทศสวีเดน
ครับผม
สุดยอดของความเด็ด ไม่รู้คืออะไรครับ เขาบอกว่าถ้าไม่มานี่ถือว่าพลาด ถือว่าพลาดอย่างมาก เพราะฉะนั้นยังไงก็ให้มาดูให้ได้ ก็สิ่งที่เขานำเสนอก็คือตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องรู้จักหรือว่าเคยเห็นไหมครับ มันคืออะไรผมไม่รู้ ไม่จักเหมือนกัน แต่เขาว่าเด็ดมาก
อร่อย
เด็ด อร่อยมากๆ อร่อย อร่อยมากแค่ไหนๆ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ ยืนยัน
อร่อย
อร่อย
มันคือปลากระป๋องหรือเปล่าไม่รู้ ผมไม่แน่ใจ
ต้องมีการทดสอบ
เออ แต่สำหรับเรา
ครับผม
อย่างผมคิดว่าเป็นปลากระป๋องแหละ เพราะมันมีรูปปลาด้วย
ต้องทดสอบให้รู้
มันมีเป็นปลากระป๋องแน่ๆเลย แต่ทำไมเขาถึงว่าอร่อย มันเป็นปลากระป๋องปลาซาดีนเหมือนบ้านเราหรือเปล่า เราไม่รู้
ไม่ลอง
แต่เขาบอกว่า พิสูจน์คืนนี้เด็ดมากว่างั้น ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเด็ดจริงหรือเปล่า หรือว่าดุลเขาจะหลอกเราให้มาทดสอบหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูพร้อมๆกัน เดี๋ยวสักครู่จะทำการทดสอบ จะทำการทดสอบว่า จริงหรือเปล่าว่าเด็ด <laughs> มันเด็ดยังไง ครับ
ครับผม
โอเค พร้อมจะพิสูจน์ไหม พร้อมจะพิสูจน์หรือยัง
Are you ready?
Nej, inte än.
No. Vad väntar du?
De ska äta mat först.
Nej, ta den först.
Nej, det kommer lukta. Ingen kommer äta mat här.
Den är inte färdig. Sluta nu, de vet.
Jaså?
Jag menar det smakar som en thai sås.
Ja, eller hur? Okej.
Okej.
เขาพูดอะไรกันเราไม่รู้ รู้แต่ว่า
แกบอกว่าไอ้แกอยากให้ทุกคนกินก่อนแล้วก่อนเปิด
อ๋อ กินก่อนแล้วค่อยมาเปิดอันนี้ทีหลัง เอานึกว่าจะเปิดให้กินเป็นกับข้าวเลย
Ja, han undrade fisk kunna äta samtidigt med maten. Så du säger inte så.
ตกลงมันไม่
Ja, ja, ja.
มันไม่ใช่กับข้าวใช่ไหม
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน Vet inte.
ครับผม
Vet inte. Han frågar är det mat eller?
Ja, ja, det är fisk. Det är fisk.
ปลาแต่ไม่รู้คืออะไร
Det är fisk.
เจียวเอาไปหลบ
เซอร์ไพรส์
โอ้ยนอโอ้ยนอตกลงนี่มันคืออะไรกันแน่นี่เขาบอกว่าเป็นปลาแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร แล้วบอกว่ากินข้าวเสร็จค่อยเปิดเน่แต่เรานึกว่าจะเปิดเป็นปลากระป๋องกินทำยำกินตอนนี้เน่บอกให้กินข้าวกินน้ำให้มันอิ่มก่อนแล้วค่อยมาเปิดตัวนี้
ไปทดสอบเลยทดสอบเลย
ทดสอบเลยเหรอ
ใครจะเป็นคนเปิด
เออ
เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันคืออะไรและมันเป็นปลากระป๋องแบบไหนทำไมถึงว่าเป็นของดีที่สุดสำหรับประเทศสวีเดนครับอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าดูหน้าตาแล้วมันก็คือปลากระป๋องคล้ายๆปลากระป๋องบ้านเราครับมันชื่อยี่ห้อโอซาก้าซู
Surströmming.
ซู
Surströmming.
ซูอะไรซูสตรีมมิ่ง
Surströmming.
ครับผมอาจจะอ่านเพี้ยนหรือว่าผิดยังไงก็แล้วแต่ท่านสะกดให้ถูกเองก็แล้วกัน
เออ
ครับ
QC ไปช่วย
อุปกรณ์ก็ไม่รู้มันจะเปิดได้ไหมเพราะว่าเท่าที่เราเตรียมมาอุปกรณ์น่าจะเปิดได้ก็คือเนี่ยตัวนี้
อุปกรณ์เปิดทดสอบทดสอบ
เรา มันมีตัวนี้
No.
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
เออ
น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่า
เออ
มาโอเคไม่ใช่เหรออ๋อตัวนี้เหรอโอ้ยต้องเป็นตัวนี้เนาะเออตัวนี้นี่เออยังไม่ใช่อีกเอ้า
ไอ้ที่เปิด
ปกติเราเคยใช้แต่ตัวนี้เจาะแล้วก็
No, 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 no.
โอเคโอเคเอาตัวนี้เนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ
อย่าหันมา
เดี๋ยวก่อน
ตรวจเดินใจ
หนึ่งสอง
เรา
ยังไงนะ
ไปก่อนเลยรู้แล้ว
กลัวเนี่ยอะไรมัน
หนูรู้แล้ว
มันยังไงวะ
เอ้า
อย่าให้มันกระโดด
มีพุงด้วย
อย่าให้มันกระโดดค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอากระดาษ
เฮ้ยทำไมมันกินอย่างเงี้ย
เราฟัง
เอา
โอ้ย
กินเหมือนตดเลย
แอร์
เหมือนกินตด
แอร์ยัง
เหมือนกินตดเลย
อะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้ยไปก็
ตรงนี้เลย
โอ้ย เขาพาพี่รักเขาดูไหม ผมจะเปิดต่อไม่ได้เพราะว่ากลิ่นมันแรงมากเลย โอ้ เปิด โอ้แต่ว่า อยากให้พี่น้องเห็นว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมกั้นใจ
เปิดแล้ว
เปิดให้มันสุดแล้วกันเพราะแต่ว่าเหม็นมาก โอ้ย
โอ้ยเลยจริง
เอ้า นายมาช่วยเปิดหน่อยดิ โอ้ยตายแล้วกู
Oh my god.
โอ้ยช่วงนี้เป็นเพราะไม่เข้าวัดหรือเปล่าเนี่ยเหม็นมากครับเหม็น
โอ้นี่มอง
โอ้ยเขาเอาอะไรอัดเนี่ย หมายถึงว่าเขาเอากลิ่นจากอะไรมาอัดใส่เนี่ย ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวจะดูหน้าตาของมันว่ามันเป็นยังไง
เอ๊ะกินเข้าห้องนะ
Vad heter han ute? Uncle.
โอ้โหเปิดใหม่ๆนี่ไม่ไหวจริงๆเลยครับกลิ่นแรงมาก
เป็นอย่างนั้นแหละมันใครตัวนั้น
เหมือนดูโอ้ยยังมีพุ่งอีก ยังไม่หมดฤทธิ์เดชอีก โอ้ยพุ่งใหม่ออกมาใหม่ครับพี่น้อง น่าจะมีเป็นลูกๆหรือเปล่า
รอ
โอ้ ตัวรัศมีของความเน่าอ่ะที่มันเน่าอ่ะ พอมันเน่าแล้วมันพุ่งกระจาย
เขาหมักไว้
ยังดีที่ไม่โดนน่ะ
3 เดือน
3 เดือนส่วนมาก
เขาผสมอะไร
จะไปเดี๋ยว
มันจะล้างออกไหม
ว่าสมตดมา
ลองมาชิมดู
นอกจากให้ผมเป็นคนเปิด ไม่ใช่ผมชิมอีก เลยนี่ผมจะรอดไหมในวันนี้เนี่ย มันจะอ้วกขอโทษนะครับใช้คำนี้จริงๆมันจะอ้วกกิน
โอ้ย
โอ้ยขอโทษครับ
มันก็
ไม่ไหวไม่ไหว
แบบเค็มปี
ไม่ไหวไม่ไหวคุณ
เอาน้ำทะเลมาแช่
เดี๋ยวป้า
อร่อยมากมากไอ้
ความรู้สึก
โอ้โห นี่ตั้งใจมาแกล้งใช่ไหมเนี่ยตั้งใจมาแกล้งใช่ไหมเนี่ย
เอ้ย
อ้าว
เป๊ะเป๊ะ
Har du plan redan?
Va?
Har du plan redan, sa han.
Har jag?
Ja, plan.
Plan?
Ja, har du planerat?
ไม่มาบ่ะ
Har du planerat att du ska skoja med honom?
เริ่มมานึก ว่ากินทุเรียน
No, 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 no.
No, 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 sen.
เหรอ
No.
โอเคไม่ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่
Yes. Yes.
ที่มีของมาฝาก
สุดยอดสุดยอด
โอ้
ที่มีของดีๆมาฝาก
มีอีกไหมเนี่ย
อร่อย
มีอีกไหม
มีไหม
Har någontingเซอร์ไพรส์เมีย
มีรสชาติอื่น
No.
โอ
No.
ไหม้
เออ
นึกว่ามีอีกจะเอาไปแกล้งคนอื่นต่อไงเลย
มีอะไร แปลกๆ ไหม
Till han ska gå och skoja med kompisar.
โอเค
โอ้ varsågod. Yes. ผมครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็มาพิสูจน์กันเมื่อกี้ก็จ๋าๆเลยครับ หงายหลังถ้าคุณได้สัมผัสด้วยตัวเองจะรู้ว่ามัน โอ้โห
รสชาติ
เอาเป็นว่าถ้าปลาร้าบ้านเรากิน50กิน10ให้คะแนน10อันนี้นั่นคูณอีก500ไปเลย มัน double เลยครับโอ้โหสุดยอดเลย
double อร่อย
เขาหมักด้วยอะไรทำไมมันกลิ่นได้แรงขนาดนี้
เออน้ำหอมชิมดีนะ
เขามีรสชาติพิเศษ
โอ้ยอมยอมยอม
ทำไม ห้องหนูกลิ่นหอม
ผมเองกินได้ทุกอย่างนะของเหม็นของเน่ากินได้หมดแต่อันนี้ไม่ยกมันไม่ไหวไม่ไหว
เอาน้ำหอมมาฉีดห้องเรา
เออ
ไม่ไหวจริงๆ
ฉีดเลย
เอามาฉีดนี่แหละ
แต่ยังมีคนอยากจะพิสูจน์อยู่นะว่าถ้ากินกับ
มี นั่นแหละเขาพิสูจน์สอบอยู่
พริกกับอะไรนี่จะ
ได้มันลงตัวกันมัน
น่าจะได้อยู่แต่ว่าจากการทดสอบ รสชาติมันก็เหม็นติดปากอยู่แต่ว่ามันมีความเค็ม มีความเค็ม
ก็
เหมือนกินปลาร้าส้มตำอะ
ถ้าเราใส่
แต่มันเค็มหนักกว่านั่นเนี่ยเขาหมักด้วยเกลืออะไรมัน
ใช่ใช่
แต่มันเกลือแบบเกลือแบบ
เค็มอ่ะ เค็มหนัก
หอด bara
พวก
เลยอ่ะ
ถ้า
ประแดกเนาะ
salt.
เราใส่พริก ใส่มะนาวอะไรมันน่าจะกลมกล่อม
Har de bara salt och
เนาะ
ก็มีแต่
มัน
ปลาร้าเรานี่มีความนัวนะทั้งที่
เกลือ
ใช่
ไม่ได้ไม่ใส่ผงชูรสแต่ปลาร้าเรานี่คือนัว
นัว อืม
นัว
แต่อันนี้คือแบบเค็มปี
เค็ม
เค็มปีเลยเหมือนกิน
ใช่ใช่
เหมือน
เราต้องเพิ่มมะนาวเพิ่มพริกเพิ่มอะไรเข้าไปอีก
ผมว่าเพิ่มอะไรก็คงเอาไม่อยู่นะดูเลยนะ โอ้หนักเลยแหละ จะบอกว่าเปิดแล้วต้องทิ้งแหละด้วย
จ้า
ครับโอเคครับเดี๋ยว
ดีดีของก็ดีของกินดี
ถ้าใครได้ไปสวีเดนอย่าลืมซื้อมาทดสอบนะครับหรือว่าเจอที่ไหนลองซื้อมาทดสอบดู
มาฝากใช่ เราซื้อมาทดสอบกันดู
ว่าที่เปิดเมื่อกี้น่ะสีหน้าเป็นน่ะ
เหมือนก๊วยใหญ่อ่ะ
ไม่ใช่เป็นการแสดงครับมันเกิดจริงๆเลยครับขอบคุณมากครับที่แวะไปชม
คือ ของเขาคุณภาพครับ
ติดมือ